สวัสดีค่ะ มาเช็คดวงกับรุ่งอรุณพยากรณ์นะคะ นี่คือดวงของคุณที่จะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนนี้นะคะ เมื่อไหร่ที่ท่านเลื่อนมาเจอนะคะ มาเจอคลิปของอาจารย์นี่คือดวงของท่านที่จะเกิดขึ้นนะคะ ภายในหนึ่งเดือนค่ะ ให้รับพลังงานดีๆนะคะ พลังงานใบแรกค่ะ ขึ้นพระสังฆราชค่ะ บอกว่าท่านมีดวงดี มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู มีเทวดาค้ำชู เป็นคนมีบุญ มีบารมี มีวาสนานะคะ ถ้าเจอปัญหาหนักจะกลายเป็นเบานะคะ เพราะว่าท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะ และท่านใดอยากเรียนต่อนะคะ ท่านสามารถเรียนต่อถึงได้ปโทปเอกเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนเก่ง เป็นไพ่ของคนคงแก่เรียนนะคะ มีระเบียบวินัยในตัวเองค่ะ พลังงานใบต่อไปค่ะ ราชาเหรียญ ราชาเหรียญคือความร่ำรวยค่ะ เฮงๆรวยๆ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ภายในเดือนนี้นะคะ เดือนที่ท่านดูดวงนี้ท่านจะได้รับโชคดีข่าวดีทางด้านการเงินค่ะ พลังงานใบต่อไปนะคะ อัศวินดาบค่ะ อัศวินดาบให้ระมัดระวังอารมณ์ อย่าใจร้อนนะคะ บางครั้งเนี่ยไม่น่าโกรธก็จะโกรธ เพราะอัศวินดาบเนี่ยมันเป็นเหมือนดวงนะคะ ช่วงนี้เดือนนี้ที่จะทำให้ท่านรู้สึกว่าอารมณ์ร้อน นิดๆหน่อยๆก็จะร้อน เพราะฉะนั้นให้ระมัดอาระมัดระวังอารมณ์นะคะ แล้วท่านจะพบแต่สิ่งดีๆ ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ พลังงานใบต่อไปค่ะ เป็นห้าไม้เท้าค่ะ ห้าไม้เท้าระมัดระวังการทะเลาะนะคะ ทะเลาะในกลุ่ม ทะเลาะในหน่วยงาน หรือแม้แต่การขัดแย้งในตัวท่านเองนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักช่วงนี้ท่านอาจจะขัดแย้งในตัวท่านเองว่าท่านจะเดินหน้าหรือว่าถอยหลังเดินต่อหรือพอแค่นี้นะคะ เป็นปัญหาที่ขัดแย้ง เป็นปัญหาที่ท่านทำใจได้ยาก ปัญหาที่ท่านทำใจและบากได้ลำบากนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ เจอปัญหาทางด้านความรัก ความขัดแย้งในใจ และขัดแย้งในหน่วยงาน ปัญหาทางด้านการงานนะคะ อาจจะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน ต่างคนต่างมีความคิด ต่างคนต่างมีเป้าหมายนะคะ เป้าหมายที่แตกต่างกัน แต่จุดประสงค์อาจจะอันเดียวกันก็คือความสำเร็จของหน่วยงาน ความสำเร็จของสิ่งที่มุ่งหวัง แต่วิธีการดำเนินการที่แตกต่างกันทำให้ท่านทะเลาะกันมีปัญหากันค่ะ พลังงานใบต่อไปค่ะ The Emperor ค่ะ The Emperor นี้หมายถึงความยิ่งใหญ่นะคะ เป็นใหญ่เป็นโตค่ะ ท่านไหนที่ไปสอบผู้บริหารไว้นะคะ ท่านมีโอกาสที่จะได้เป็นผู้บริหาร หรือว่าท่านไหนที่ลงทุนธุรกิจค้าขาย ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะคะ หลักล้านขึ้นไป มีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะอ่าเดือนนี้อาจจะยังไม่เจอ แต่ว่าถ้าเดือนนี้ท่านลงทุนใช่ไหมคะ นี่แหละคือดวงของท่านที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะว่าท่านมีโอกาสที่จะร่ำรวยตามไพ่ใบนี้ที่บอกนะคะว่าดวงของท่านในเดือนนี้ค่ะ เดือนนี้เดือนเริ่มต้นของท่านผลอาจจะเห็นในอนาคตนะคะ